ขณะเดียวกันค่ะวันนี้ที่สกายวอล์กนะคะที่สี่แยกปทุมวันมีกลุ่มนิสิตมศวคนรุ่นเปลี่ยนค่ะเขาไปรวมกันชูกระดาษเปล่าอยู่กลางสกายวอล์กนะคะก็ระบุว่าเป็นพลังบริสุทธิ์แล้วก็ไร้คนที่จะมาโยงใยเรื่องนี้แล้วก็มีการเปิด3ข้อเรียกร้องไปยังรัฐบาลด้วยที่สกายวอล์กค่ะสี่แยกปทุมวันนายศิรภพ พุ่มพึ่งพุทธเป็นกลุ่มนิสิตมศวคนรุ่นเปลี่ยนเขาร่วมกันจัดกิจกรรมแฟลชม็อบยืนชูกระดาษเปล่านะคะซึ่งเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ด้วยการชูกระดาษเป็นเวลา10นาทีแบบนี้ค่ะก็มีตำรวจจากสน.ปทุมวันนะคะก็กระจายกำลังตามจุดต่างๆรอบบริเวณเพื่ออำนวยความสะดวกกับคนที่สัญจรไปมาแล้วก็ป้องกันเหตุอันตราย ซึ่งนายศิลภพเนี่ยคนที่ทำกิจกรรมเนี่ยบอกว่าการชูกระดาษเปล่านั้น ก็เป็นสัญลักษณ์ค่ะว่าพวกตนเป็นประชาชน เป็นพลังบริสุทธิ์ไม่มีใครชักจูงอยู่เบื้องหลังแต่ก็มาด้วยใจนะคะไม่ได้หวังทำร้ายใครเพียงต้องการประชาธิปไตยแล้วก็ข้อเรียกร้อง3ข้อต่อรัฐบาลซึ่งยังคงเหมือนเดิมก็คือให้ยุติการทำร้ายประชาชนร่างรัฐธรรมนูญใหม่แล้วก็ยุบสภาแล้วเหตุที่เลือกสถานที่นี้ก็เพราะว่าเป็นจุดศูนย์กลางทางเศรษฐกิจค่ะก็อยากให้ทุกคนได้รู้ว่าตอนนี้ประเทศมีปัญหาภาวะด้านเศรษฐกิจคนตกงานแต่ว่ารัฐบาลก็ไม่ได้ใส่ใจก็เลยมาแสดงกิจกรรมแบบนี้ต่อมาภายหลังการจัดกิจกรรมเสร็จสิ้นกลุ่มนิสิตแล้วก็ผู้ร่วมงานต่างก็แยกย้ายกันเดินทางกลับโดยไม่มีเหตุวุ่นวายแต่อย่างใดก็เป็นการชุมนุมโดยสงบค่ะ
กิจกรรมนี้มันมีเรื่องฮานะคุณเอื้อย
ค่ะ
ฮาตรงไหนทราบไหมฮะ
ไม่ค่ะ
คือปกติเนี่ย คุณเอื้อยเกิดทันยุคเทปคาสเซ็ตไหม
ทันค่ะที่เป็นเทปแล้วก็ใส่ในเทปวิทยุเทป
เวลาเราอยากจะบันทึกเสียงอะไรเช่นร้องเพลงสัมภาษณ์ใครแล้วก็อัดเสียงใส่เทปคาสเซ็ต
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เวลาเราจะไป อยากได้เทปคาสเซ็ตต้องไปซื้อ
ค่ะ
ไอ้ที่มันอัดได้มันต้องเป็นเทปเปล่าถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คุณเอื้อยเคยเจอใครไหมที่แบบไปซื้อเทปเปล่าอ่ะแล้วขอลองฟังดูหน่อย ว่า
<laughs> ไม่เคยค่ะ
ขอซื้อเทปเปล่าหน่อยเขาบอกนี่ไงเทปเปล่าขอฟังหน่อยได้ไหม
เออ ก็ยังไม่ได้บันทึกอะไรแล้วจะฟัง
มันมีเสียงหรือเปล่ากลัวมันไม่เปล่า
อ๋อ กลัวเป็นของเก่าอย่างนี้เหรอคะของใช้แล้ว
กลัวมันมีคลิปมีเสียงอื่นๆไง
อ๋อ
ขอฟังก่อนว่ามันมีเสียงหรือเปล่า
อ่า
ที่พูดเรื่องนี้เพื่อจะบอกว่างานตะกี้เนี่ยที่เขาโชว์กระดาษเปล่าเนี่ย
ค่ะ
ตำรวจไปขอตรวจสอบ
ค่ะ
ว่ากระดาษเปล่าเนี่ยเปล่าจริงหรือเปล่า
อ๋อที่เขาชูเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
<coughs> คือไปดูเดี๋ยวลองขึ้นภาพดูนะ
ค่ะ
ไปดูตำรวจไปดูว่า
เขาชูกระดาษเปล่านะเป็น
ที่ว่าชูกระดาษเปล่าเนี่ย
มันมีอะไรหรือเปล่า
มีข้อความเลยหรือเปล่า
แต่มันก็เปล่านะคะมันก็
แต่ผมดูแล้วว่ามันเป็นกระดาษเปล่า
ขาวๆแบบนี้เลย ค่ะ
แต่ตำรวจสงสัยว่ามันมีอะไรหรือเปล่า
เออ
แต่น้องๆเขาบอกว่ามันเป็นแค่กระดาษเปล่า
อืม
แต่ตำรวจต้องมาดูว่าเฮ้ยมันมีข้อความอะไรหรือเปล่า
ค่ะ ตำรวจสน.ปทุมวันนะคะ
ไม่รู้ว่าระหว่างคนมาชูกระดาษกับตำรวจนี่ใครควรไปพบแพทย์นะ
ค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ